เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เข้าไป รับชมคลิปเก่า นะครับ ผมก็ได้เข้าไปรับชมคลิปเก่า ของน้องฮักแพงโชว์เบิ่งนครพนม มันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ โชว์เบิ่งนครพนมก็
I love you.
เป็นเนื้อเพลงที่เขา พูดถึงอำเภอต่างๆนะครับ ก็มีหลายๆอำเภออยู่ใน คำว่าโชว์เบิ่งนครพนมนะครับ ก็จะมีภูไทยมีอะไรผสมผสานกันลงไปตรงนั้น ตอนนั้นมุกดาหารก็ยังขึ้น อำเภอ มุกดาหาร อยู่ในจังหวัดนครพนม ถ้าทุกท่านอยากจะดูโชว์ของน้องฮักแพง ที่มาใหม่ๆนะครับ มาใหม่ๆตอนแรกๆนะครับ ผมลองไปไล่ดูคลิปเก่าของท่านแปรมาแล้ว นะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับ ทาง บอสโจนั้นได้จัดโชว์ให้อย่างดีเลยพี่น้อง สุดยอดมากๆนะครับ เพื่อที่ ให้โชว์นั้นออกมาดี เห็นไหมครับ ทางผู้บริหารเขา ครับ เขารักลูกวงเขาทุกคนพี่น้องนะครับ เขารักลูกเขาทุกคนนะครับ เห็นลูกเขาคนไหน ครับปังเขาก็ดีใจด้วยนะครับ ไม่มีหรอกคำว่าไม่รัก นะครับ ลูกคนไหนที่เขาปังมี FC พ่อพ่อแม่รักนะครับ เขาดีใจพี่น้อง นะผู้มอบโอกาสให้ ดีใจนะครับ ที่มอบโอกาสให้ เด็กน้อยคนหนึ่ง แล้วก็มอบโอกาสให้ทุกคนที่เข้ามา เป็นศิลปิน ของในวง แล้วคนไหนที่ ปังมีพ่อฮักแม่ฮัก นะครับ คอยคล้องมาลัยให้เยอะๆ ทาง ผู้บริหารเขาก็ดีใจพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นผู้สร้าง นะครับ เป็นผู้สร้างคนนะครับ สร้างศิลปินขึ้นมา คนไหนปังเขาก็ดีใจนะครับ ไม่เหมือน FC นะครับ จะบอกว่าเขาไม่รักนะครับ เขารักอยู่แล้ว คนที่เขาปั้นขึ้นมาเขาสร้าง ทางวัดโจเขาได้สร้างคนเยอะแยะมากมายครับ คนไหนไม่รักเขาเขาไปเขาก็ไม่ว่าอะไรครับพี่น้อง แต่คนไหนอยู่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีนะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีนะครับ นะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ ถ้าอยากจะไปรับชมดูนะครับ สุดยอดสวยงามครับ เป็นโชว์ที่สวยงามมากๆนะครับ โชว์เบิ่งนครพนม อย่าลืมเข้าไปรับชมกันนะครับ ผมเคยไปถ่ายอยู่ตรงนี้นวนครพี่น้อง ยอดวิวกระฉูดพี่น้อง ยอดวิวกระฉูดขึ้นมา เคยไปถ่ายน้องฮักแพงครั้งแรก คลิปแรกก็ปังเลยพี่น้อง คลิปแรกก็ปังแล้ว ครั้งแรกที่ผมเคยถ่ายก็คือถ่ายข้าง วัดปางปิ้งพี่น้อง แต่เป็นวันที่สองของน้องฮักแพง แต่ว่าเป็นครั้งแรกของผมที่เคยได้ไปถ่าย เป็นครั้งแรกของผม แต่ว่าขึ้นเวทีเป็นครั้งที่สองของน้อง แต่ว่าเป็นครั้งแรกของเราวันที่สอง แต่เป็นครั้งแรกของคนถ่ายก็คือท่านไปมาแล้ว ตอนนี้ช่องมีปัญหาอยู่พี่น้อง เพราะว่า ไม่รู้ไปลอยเอาคลิปเข้ามา ลืมลบคลิปทิ้งพี่น้องนะครับ เพื่อที่เปิดสร้างรายได้ ตอนนี้โดนปิดสร้างรายได้ไปอยู่ ผมก็ใช้สร้างตัวนี้ขึ้นมาตอนนี้ เลยใช้ว่าท่านแปร008พี่น้องนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ ความปังตั้งแต่คลิปแรก มันไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง พลัง FC เข้ามาตั้งแต่คลิปแรกทำให้ยอดวิวปัง ตอนนี้ก็ปังเหมือนเดิม แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่รู้จักช่องใหม่ของผมอยู่นะครับ ช่องใหม่ผมก็คือท่านแปร008นี่แหละครับ บางท่านยังไม่เจอเนาะคลิปบางนะครับ ถ้าเขาบางคนก็ไม่รู้นะครับ บางครั้งผู้เฒ่าผู้แก่ก็เด้งมาก็เข้ามาดูอ๋อ บางครั้งเขาเป็น FC น้องฮักแพงเขาก็บางครั้งเขาก็ไม่รู้เนาะค้นหาอย่างไร พอคลิปเด้งมาทีหนึ่งก็กดติดตามทีหนึ่งประมาณนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะนะครับสำหรับคนที่ FC ค้นหาเป็นก็ค้นหาและกดติดตามได้อยู่ แต่ว่า บางท่านก็มันไม่เด้งมาก็บางครั้งคลิปมันไม่ลอยไปให้เขาเห็น ถ้าเขาเห็นปุ๊บอ๋อหมอนี่พูดเกี่ยวกับน้องฮักแพง เขาก็กดติดตามให้นะครับ มันอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ ผมตะลึงเลยครับ ตะลึงคลิปแรกของน้องฮักแพงที่เราไปถ่ายนะครับ ตะลึงมากๆนะครับ โดยเฉพาะคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ช่วงนั้นก็ลงคลิปไวปึ้งขึ้นมาเลยพี่น้อง แป๊บเดียวนะครับ ที่คลิปมันจะขึ้นมานะภายในชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ แป๊บเดียวขึ้นมา ถ้าคลิปมันจะถึงสักหมื่นสองหมื่นวิวนะ ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย มันได้แล้ว 5,000 วิว นะ ผมเคยถ่ายลงนะครับ 5,000 วิว ภายใน 1 ชั่วโมง มันก็จะขึ้นไปเรื่อยนะ เผลอแป๊บนึงไปกดดู ขึ้นมาอีกละ 6,000 7,000 ไปเรื่อยจน บางคลิปนะครับ นี่บางคลิปนะครับ บางคลิป ถ้าคลิปมันจะปังนะ คลิปบางเพลงนะ ที่เราไปถ่าย มันจะขึ้นมา มันจะลอยขึ้นมา เราเผลอแป๊บเดียวยอดวิวไปแล้ว เผลอไปหลับแป๊บหนึ่งตื่นขึ้นมา อ้าว 50,000 วิวซะงั้นพี่น้อง มันสุดยอดมากๆเลยครับ อันนี้คลิป สำหรับคลิปปังนะ ส่วนคลิปผมไปดูดเข้ามา มันผมลบทิ้งไปแล้วครับ ประมาณ 400,000 วิว 400,000 กว่าวิว แต่ก็ยังมีคลิปหนึ่งที่ผมไปถ่ายใน ปอกุ้งเผายังเหลืออยู่ ผมจะเก็บคลิปนั้นไว้ เพราะว่าเราถ่ายเอง ผมก็กำลังตามลบคลิปอยู่ครับตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาหาลบคลิปที่เราไม่ใช่คลิปของเรา ลบคลิปออกนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มาส่ง กำลังใจให้น้องฮักแพงนะครับ ต่อไปมือปราบขี้ตือก็ เตรียมข้อมูลแล้วครับ มีขี้ตือเข้ามาพี่น้อง เดี๋ยวจัดการคลิปต่อไปครับ คลิปนี้มันถึง 8 นาทีแล้ว ตอนแรกผมก็จะพูดตัวนี้แหละ พูดมา ไหลไปเรื่อยพี่น้อง ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ